สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอฟ้ายิปซีทาโร่นะคะ คลิปนี้จะเป็นการอ่านดวงประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ คำพยากรณ์เป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้างนะคะ เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ สำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยก็แล้วกันนะคะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดให้กับตนเองค่ะสำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ หมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวนะคะ มีค่าครูนะคะ ไอ ดี ไลน์ขึ้นหน้าจอชัดเจนแล้วนะคะ สำหรับใครหลายๆคนที่เข้ามากันแล้วนะคะ ก็ตั้งจิตอธิษฐานกันได้เลยนะคะ ขอให้ไพ่ยิปซีนี้นะคะ จงบอกกล่าวสถานการณ์โดยภาพรวมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน การเงิน โชคลาภ สุขภาพ ความรักนะคะ ของคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันนะคะประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ได้อย่างถูกต้องแม่นยำและชัดเจนนะคะ สำหรับใครหลายๆคนที่เข้ามากันแล้วนะคะ หมอฟ้าก็ฝากกด ซับสไครบ์ กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะคะ ทุกๆคลิปที่หมอฟ้ามาอัปเดตลงนั่นเองนะคะ มารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ตั้งแต่เช้าวันอาทิตย์นะคะ มาดูนะคะว่าเช้าวันอาทิตย์จะได้ไพ่อะไรกันบ้างนะคะ ชาววันอาทิตย์เก้าไม้เท้านะคะ เก้าไม้เท้านี่เรียกว่าการงานนี้ค่อนข้างจะอีลุงตุงนังนะคะ กลัวกลัวกล้าๆนะ จะไปต่อจะพอดีจะเอายังไงดีกับสถานการณ์กับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ เรียกว่าเป็นไพ่ของความกังวลนั่นเองนะคะ Hermit นะคะ จะมีช่องทางมีลู่ทางมีโอกาสดีๆ จะได้รับข่าวดีนะคะนะ หรืออาจจะมีคนเข้ามาให้คำปรึกษาให้คำชี้แนะให้คำแนะนำนะคะ กับตัวท่านได้นะคะ รวมถึงไพ่ Hermit เดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุ้มครองคุ้มภัยนะคะ บางคนนะคะอาจจะมีในเรื่องของการเรียนรู้การศึกษาหาวิชาความรู้สิ่งต่างๆเพิ่มเติมให้กับตัวเองนะคะ เรียกว่าอาจจะเป็นในเรื่องของหนังสือหนังหาตำรับตำราหรือลงทะเบียนเรียนคอร์สสั้นๆนั่นเองนะคะ เจ็ดเหรียญนะคะ ใครบางคนอาจจะกำลังมองในเรื่องของการลงทุนนะคะ อยากจะทำอะไรเพิ่ม อยากจะหารายได้เพิ่มนะคะนะ เรียกว่ากำลังคิดนะคะ อาจจะกำลังคิดเอ๊ะว่าจะทำอะไรดีกับสถานการณ์กับเศรษฐกิจในช่วงนี้นะคะ ไม่ว่าจะลงทุนทำอะไรก็ต้องศึกษาหาข้อมูลสิ่งต่างๆให้ดีก่อนก็แล้วกันนะคะ ส่วนที่ใครใครที่มีงานประจำอยู่แล้วนะคะ หมอฟ้ามองว่าการงานมั่นคงดีนะคะ ในช่วงนี้นะ เพียงแต่อาจจะมีบ้างเหนื่อยๆเบื่อๆเซ็งๆนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ ชาววันอาทิตย์การเงินนะคะ เรียกว่าสามารถที่จะไกลเกลี่ยเคลียร์หนี้เคลียร์สินได้นะคะ เรียกว่าช่วงนี้การเงินไม่ติดขัดนะคะ เอาตัวรอดได้นะคะ หรือบางคนอาจจะกำลังมองในเรื่องของรถจวดยานพาหนะนะคะ อยากมีอยากได้นั่นเองนะคะถ้าในเรื่องของความรักนะคะ สำหรับคนที่มีคู่มีครอบครัวแล้วนะคะ ความรักช่วงนี้ดูเหมือนจะเอ่อเหนื่อยๆเฉยๆนะคะ จืดชืดเป็นนิดนึงนะคะ หาเวลาทานข้าวร่วมกันนะคะ พูดคุยกันนะคะ เรียกว่าจะเป็นการกระชับความสัมพันธ์นะคะ ในเรื่องของความรักให้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ส่วนคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าอาจจะแอบมองแอบชอบแอบรอคอยใครอยู่นะคะ สุขภาพชาววันอาทิตย์นะคะ มักจะมีปัญหาในเรื่องของท้องลำไส้นะคะนะกินทานอาหารไม่ค่อยจะย่อยนั่นเองนะคะ บทสรุปของไพ่นะคะหกไม้เท้าหกไม้เท้าเนี่ยการงานไปได้เรื่อยๆนะ การงานเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ หรือบางคนวันนี้มีดวงของการได้เดินทางไปในสถานที่หน่วยงานราชการ เดินทางไปพบผู้หลักผู้ใหญ่ เดินทางไปไหว้พระไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือบางคนจะเกี่ยวข้องในเรื่องของการเช่าการบูชาวัตถุมงคลด้วยนะคะ ใครที่กำลังรอคอยในเรื่องของการเรียน การสอบแข่งขันนะคะ ขอให้มีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจจะประสบผลสำเร็จนะคะ ใครที่ตกงานว่างงานมีโอกาสที่จะได้งานค่ะ ส่วนใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ ตัวเลขจากทะเบียนรถนะคะ จะให้โชคค่ะ ถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่นะคะ มีเลขเก้า มีเลขเก้า มีเลขเจ็ด และเลขหกนะคะ สำหรับชาววันอาทิตย์นะคะ ต่อไปนะคะ มาดูชาววันจันทร์กันบ้างนะคะ มาดูนะคะว่าชาววันจันทร์ได้ไพ่อะไรกันบ้าง ชาววันจันทร์หกไม้เท้า หกไม้เท้าหมายถึงการเดินทาง การได้รับข่าวดีนะคะ การงานก็เรียกว่าไปได้เรื่อยๆนะคะ ช่วงนี้นะ หกไม้เท้านี่บางคนอาจจะถือคติช้าๆได้พาเล่มงามนั่นเองนะคะ The Fool นะคะ The Fool เป็นไพ่ของคนที่รักอิสระชอบการเดินทางชอบท่องเที่ยวอารมณ์ดีสนุกสนานเฮฮานะคะ บางคนอาจจะมีแผนมีแผนนะคะนะในเรื่องของการเดินทางนะคะ ไปพักผ่อนไปตากอากาศนะคะ หรือบางคนอาจจะเดินทางไปทำงานด้วยไปพักผ่อนในตัวด้วยนั่นเองนะคะ รวมถึงชาววันจันทร์มีดวงของการได้เดินทางไปในสถานที่ใกล้น้ำใกล้ทะเลนะคะ The Fool นะคะจะเกี่ยวข้องกับ เสื้อผ้านะคะนะการค้าการขายได้นะคะนะงานฟรีแลนซ์นะคะ งานเกี่ยวข้องกับภาษานะคะ หรืออาจจะมีเรื่องของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ ราชินีถ้วยนะคะนะบางคนก็เรียกว่าทำงานเกี่ยวข้องกับงานบ้านนะคะ งานดูแลบ้าน งานโรงแรมนะคะก็เรียกว่าราชินีถ้วยเป็นไพ่ของการคิดทบทวนนะคะ กับเรื่องราวกับหลายสิ่งหลายอย่างที่ผ่านมานั่นเองนะคะ เรียกว่าชาววันจันทร์นะคะ มีความรอบคอบมากขึ้นในช่วงนี้นะคะ การงานใครที่มีงานประจำอยู่แล้วดีค่ะนะ ส่วนใครที่ตกงานว่างงานมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นใหม่นะคะนะ ได้ทำได้ทำอะไรใหม่ๆนะคะนะ เรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของข่าวดีในเรื่องของการงานเกิดขึ้นนั่นเองนะคะส่วนการเงินชาววันจันทร์นะคะ หาเก่งใช้เก่งค่ะ The Fool นะ เรียกว่าการเงินในช่วงนี้อาจจะหมดไปกับเสื้อผ้านะคะนะ ความสวยความงามนะคะ หรือบางคนอาจการเงินอาจจะหมดไปกับการเดินทางนั่นเองนะคะ แต่ก็เรียกว่าการเงินเอาตัวรอดได้ค่ะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะ เรียกว่าได้คู่ครองได้คนรักที่ดีนะ เอาใจใส่ดูแลกันดี ได้คุณพ่อบ้านได้คุณแม่บ้านที่ดีนะคะ ส่วนคนโสดนะ คนโสดใครที่รอรักดีๆอยู่นะคะ จะมีรักดีๆเข้ามานะแต่ถ้าเป็นคนโสดนะ The Fool เนี่ยนะคะ เรียกว่ายังรักสนุกยังรักอิสระนะคะ ยังไม่ยึดติดกับอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะเรียกว่าหวานเสน่ห์ไปเรื่อย มีรักไปเรื่อยนั่นเองนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะ ชาววันจันทร์ระมัดระวังในเรื่องของข้อเท้าข้อเข่าการลื่นการหกล้มข้อเท้าพลิกข้อเท้าแพลงด้วยนะคะ บทสรุปของไพ่นะคะ ได้ไพ่หกเหรียญนะคะสำหรับชาววันจันทร์ หกเหรียญเป็นไพ่ของคนใจดีมีน้ำใจชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะ มักจะเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับคนรอบข้างนะคะ หกเหรียญนะคะ ดวงมักจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์เข้ามาช่วยเหลือนะคะ หรือวันนี้นะคะอาจจะมีคนมาหยิบมายืมเงินของตัวท่านได้นะคะ ชาววันจันทร์นะคะ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะ เดินทางไปไหนซื้อลอตเตอรี่ติดไม้ติดมือเอาไว้ด้วยนะคะ อาจจะมีโชคนะคะ ตัวเลขแปลกๆ ตัวเลขเรียงๆนะคะ จะให้โชคค่ะ ถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่นะคะมีเลขหก มีเลขศูนย์ มีเลขหนึ่ง และเลขหกนะคะ สำหรับชาววันจันทร์นะคะ ต่อไปนะคะ มาดูชาววันอังคารกันบ้างนะคะ มาดูนะคะว่าชาววันอังคารได้ไพ่อะไรกันบ้าง ชาววันอังคารได้ไพ่ห้าเหรียญนะคะ ห้าเหรียญเป็นไพ่ของความเหนื่อยอิดโรยนะคะ อ่อนล้าอ่อนเพลียอ่อนแรงนะคะนะ ห้าเหรียญในช่วงนี้ก็เรียกว่าดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ชาววันอังคารนะ สามเหรียญนะคะ พูดพูดคุยเจรจาข้อตกลงนะคะนะ การค้าการขายยังมีลูกค้าเรียกว่าเข้ามาอยู่ตลอดเข้ามาอยู่เรื่อยๆ สามเหรียญนี้เป็นไพ่ของเงินหมุนนะ เรียกว่าได้มาจ่ายไปนะคะ อาจจะยังต้องประคับประคองไปก่อนในช่วงนี้นะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ รวมถึงนะคะจัดการวางแผนให้ดีด้วยนะคะ ในเรื่องของการเงินนะ เรียกว่าให้มีความรอบคอบมากขึ้นนะคะ ทำบัญชีรายรับรายจ่ายสิ่งต่างๆให้ดีนะคะ ถ้าในเรื่องของการงานนะคะนะ เรียกว่าวันนี้จัสติกขึ้นมานะคะ จะเกี่ยวข้องกับเอกสารตัวเลขหนังสือสัญญานะคะ การเซ็นการค้ำประกันนะคะ ยังไงก็ดูให้ดีนะคะ เพิ่มความระมัดระวังนะคะ การงานวันนี้นะคะ ก็เรียกว่าอาจจะเหนื่อยๆเหนื่อยๆนิดหนึ่งนะคะนะ เรียกว่าค่อนข้างจะยุ่งยุ่งวุ่นวายนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ชาววันอังคารนะ ไม่ค่อยจะไว้วางใจคู่ครองคนรักนะคะ ชอบจับผิดกันนะคะ ในช่วงนี้อาจจะเหนื่อยๆกับความรักอยู่บ้างนะคะนะ แต่โดยภาพรวมแล้วก็ยังเรียกว่าเป็นความรักที่ดีนั่นเองนะคะ ส่วนคนโสดนะคะ คนโสดดูเหมือนช่วงนี้จะโฟกัสไปในเรื่องของการงาน การเรียน การหาเงินมากกว่านะคะ สุขภาพเหมือนที่บอกนะคะ ชาววันอังคารนะ ระมัดระวังในเรื่องของอาการอ่อนล้าอ่อนเพลีย ข้อเท้าข้อเข่านะคะ ข้อเท้าพลิกข้อเท้าแพลงนะคะ เรียกว่าอาจจะมีปัญหาในเรื่องของพวกกรวยไตอักเสบนะคะ กระเพาะปัสสาวะอักเสบด้วยนะคะ ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บทสรุปของไพ่นะคะ ชาววันอังคารเจ็ดดาบนะ เจ็ดดาบดูเหมือนวันนี้จะทำอะไรแบบเร่งๆรีบๆนะคะนะ อาจจะมีความลับบางสิ่งบางอย่างปกปิดอยู่นะคะ รวมถึงไพ่เจ็ดดาบกับจัสติกนะคะนะ อาจจะมีในเรื่องของการวิ่งเต้นการเดินเรื่องเอกสารสิ่งต่างๆนั่นเองนะคะ เจ็ดดาบขึ้นมานี้ทำอะไรก็ต้องรอบคอบระมัดระวังนะ อย่ารีบร้อนอย่าผลีผามนะคะ มองหาที่ปรึกษามองหาคนพูดคนคุยนะคะ ส่วนใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ ตัวเลขเอกสารบัตรประชาชนนะคะ ซื้อหรือซื้อลอตเตอรี่กับคนพิการนะคะ จะได้โชคค่ะ ถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่นะคะ มีเลขห้า มีเลขสาม มีเลขหนึ่ง และเลขเจ็ดนะคะ สำหรับชาววันอังคารนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูชาววันพุธกันบ้างนะ มาดูนะคะ ชาววันพุธได้ไพ่อะไรกันบ้าง ชาววันพุธราชินีพระจันทร์นะคะ อารมณ์อ่อนไหวแปรปรวนง่ายนะคะ วันนี้ราชินีพระจันทร์อาจจะมีในเรื่องของความฝันแปลกๆนะคะ หรืออาจจะมีในเรื่องของเซนส์นะคะลางสังหรณ์โดยเฉพาะในเรื่องของความรักนะคะ ราชินีพระจันทร์นี่เรียกว่าสัมผัสไวนะคะนะในเรื่องของความรัก อัศวินถ้วยจะได้กัลยาณมิตรที่ดีได้เพื่อนที่ดีเข้ามานะคะ จะมีคนเข้ามาให้คำปรึกษาให้อาจจะมีคนเข้ามาให้ความช่วยเหลือคอย support นะคะ หรือตัวเราอาจจะเป็นที่ปรึกษาให้กับบุคคลอื่นก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ เด็กถือเหรียญนะคะ สิ่งที่รอคอยสิ่งที่คาดหวังเอาไว้มีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จนะคะ การงานในวันนี้ดูเหมือนชาววันพุธจะทำงานตามสภาวะอารมณ์นะ ขยันก็ทำมากหน่อย ขี้เกียจก็ทำน้อยหน่อยนะคะ การงานวันนี้ไปได้เรื่อยๆนะคะ หรือบางคนอาจจะมีในเรื่องของไอเดียโปรเจกต์นะคะ ความคิดริเริ่มอยากจะเริ่มต้นอยากจะทำอะไรใหม่ๆนั่นเองนะคะ อย่ามัวแต่คิดนะคะ ลงมือทำด้วยนะคะ จึงจะประสบผลสำเร็จค่ะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินนี้ต้องเรียกว่าเก็บเล็กผสมน้อยด้วยนะคะ ชาววันพุธนะ เด็กถือเหรียญมีโชคจากเด็กนะคะ มีโชคจากกุมาร ตัวเลขจากความฝันจะให้โชคนะคะ เรียกว่าการเงินช่วงนี้ชาววันพุธอาจจะหมดไปกับความสวยความงามเสื้อผ้าหน้าผมครีมเครื่องสำอางนั่นเองนะคะ หรือบางคนการเงินอาจจะได้มาจากความเสน่หานะคะ ชาววันพุธวันนี้จะเดินทางไปไหนแต่งตัวให้สวยให้ดูดีเข้าไว้นะคะ จะเป็นการเสริมโง่เฮงนะคะ ให้กับตัวเองด้วยนะคะส่วนในเรื่องของความรักนะ ใครที่มีคู่มีครอบครัวอยู่แล้วเป็นความรักที่ดีนะคะ ได้คู่ของคนรักที่ดี เป็นกัลยาณมิตรที่ดี เป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กันนะคะ เรียกว่าดวงเกื้อหนุนซึ่งกันและกันนะคะ ส่วนคนโสดมีดวงของการได้พบรักเพศเดียวกันนะคะ หรือได้พบรักกับคนที่อายุน้อยกว่าก็ได้ด้วยนะ รวมถึงนะคะ ใครบางคนอาจจะมีความรักที่เป็นความลับด้วยนะคะ สุขภาพชาววันพุธนะคะ วันนี้ทานน้ำเยอะๆนะคะ ชาววันพุธอาจจะมีปัญหาในเรื่องของอาการวิงเวียนศีรษะนะคะ ไตกระเพาะปัสสาวะนะคะ อย่าอั้นฉี่อั้นเยี่ยวนะคะ บทสรุปของไพ่นะคะ แฮงแมนเลยทีเดียวนะคะ แฮงแมนนี่ดูแลสุขภาพด้วยนะ ชาววันพุธนะ ปวดหลังปวดกระดูกสันหลังความดันไมเกรนเกี่ยวข้องกับท้องลำไส้นะคะ ไตกระเพาะปัสสาวะข้อเท้าข้อเข่านะคะ บางคนมีปัญหาในเรื่องของความดันไมเกรน เบาหวานไขมันนะคะนะ เพราะฉะนั้นหาเวลาออกหาเวลาว่างออกกำลังกายบ้างนะคะ ชาววันพุธ และไพ่แฮงแมนเป็นไพ่ของการบูชายัญนะคะนะ เรียกว่าอาจจะอยู่ในสถาสภาวะตกกระไดพลอยโจรน้ำท่วมปากกลืนไม่เข้าคายไม่ออกตัดสินใจอะไรไม่ได้นั่นเองนะคะ ในช่วงนี้นะ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ ตัวเลขบอกไปแล้วเนาะ ถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่นะคะ มีเลขสอง มีเลขหก มีเลขหนึ่ง และเลขสามนะคะ สำหรับชาววันพุธนะคะ ต่อไปนะคะ มาดูชาววันพฤหัสกันบ้างนะคะ ชาววันพฤหัสนะคะ ชาววันพฤหัส Judgment Judgment เป็นไพ่ของกฎแห่งกรรม ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ทำดีมีดวงของการหลุดพ้นรอดพ้นนะคะ Judgment ดูเหมือนวันนี้ชาววันพฤหัสจะวางแผนจัดการอะไรไม่ได้เลยนะ สถานการณ์สิ่งต่างๆมันปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะคะ The Moon นะคะ The Moon บางคนทำงานกันแบบหามรุ่งหามค่ำนะคะ ทำงานกันแบบดึกดึกดื่นดื่นกันเลยทีเดียวนะคะ หรือ The Moon บางคนทำงานกลางคืนนะคะนะ รวมถึงนะคะไพ่ The Moon เนี่ยชาววันพฤหัสเป็นคนที่มักจะกังวลในสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นยังมาไม่ถึงนะคะนะ เรียกว่ากังวลไปก่อนล่วงหน้านะคะ แต่ไพ่ The Moon นี่โดดเด่นนะ ถ้าใครที่ทำงานเกี่ยวข้องในเรื่องของงานนิยาย งานเขียนนะคะ งาน artist นะคะนะสิบถ้วยจะได้รับความร่วมมือจากคนรอบข้างเป็นอย่างดีนะคะนะ เรียกว่าผู้ใหญ่หัวหน้างานผู้บังคับบัญชาเมตตาเอ็นดูดีในช่วงนี้สิบถ้วยกับไพ่ The Moon ถ้าค้าขายค้าขายช่วงเช้ามืดนะคะ ช่วงค่ำๆนะคะ หรือค้าขายอาหารโต้รุ่งนะคะ ในช่วงนี้จะประสบผลสำเร็จนะคะ ก็เรียกว่าการงานนะคะนะเป็นไปในทิศทางที่ดีใครตกงานว่างงานมีโอกาสที่จะได้งานนะคะ หรือใครที่มีในเรื่องของการบนบานศาลกล่าวอะไรเอาไว้อย่าลืมไปแก้บนด้วยนะคะ บางคนนะคะ ช่วงนี้อาจจะกำลังอ้อนวอนขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้มีปาฏิหาริย์ขอให้มีสิ่งดีๆเกิดขึ้น อย่ามัวแต่อ้อนวอนขอพรนะคะ ตัวเราต้องลงมือทำด้วยนะคะส่วนการเงินชาววันพฤหัสนะคะ การเงินดูเหมือนในวันนี้นะคะ เรียกว่าชาววันพฤหัสมีโชคลาภลอยแบบฟลุกๆเข้ามานะ แต่จะมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับบุญและกรรมของแต่ละบุคคลนะคะ ชาววันพฤหัสกินเก่งทานเก่งเป็นคนที่รักครอบครัวเป็นห่วงเป็นใยคนรอบข้างนะคะ เพราะฉะนั้นอาหารการกินนี้ค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์นะ เรียกว่าของกินเต็มตู้เย็นนะคะนะ แต่มักจะกังวลนะคะ ว่าสิ้นเดือนจะเคลียร์หนี้เคลียร์สินได้ไหม จะจ่ายค่านู่นค่านี่พอไหมนะคะ เรียกว่ากังวลไปก่อนมากกว่านะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยสิบถ้วยเป็นความรักที่ดีนะ เอาใจใส่ดูแลกันดีนะคะ ใครที่มีปัญหากันไม่เข้าใจกันมีโอกาสที่จะกลับมาพูดคุยกันเริ่มต้นใหม่ปรับความเข้าใจกันนะคะ ส่วนคนโสดนะคะ มีดวงของการได้พบรัก เรียกว่าเจอปุ๊บรักปั๊บ เจอปุ๊บถูกใจปั๊บนะคะ แต่ชาววันพฤหัสเนี่ยเดอะมูนนะขี้หึงขี้หวงขี้ระแวงนะ บางครั้งนะคะ ไม่ค่อยจะไว้วางใจคู่ของคนรักนั่นเองนะคะสุขภาพชาววันพฤหัสนะคะ เรียกว่าอาจจะมีปัญหาในเรื่องของความดันไมเกรนนะคะ เกิดจากการนอนไม่ค่อยหลับนะคะ หรือพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ ใครที่นอนไม่ค่อยจะหลับช่วงนี้นะคะ สวดมนต์ก่อนนอนนะคะ ชาววันพฤหัสนะคะ บทสรุปของไพ่นะคะ เด็กถือถ้วยเห็นไหมสวดมนต์ปฏิบัติธรรมนั่งสมาธินะคะนะ รวมถึงเด็กถือถ้วยเนี่ยจะได้รับข่าวดีบริวารคนรอบข้างจะนำพาข่าวดีมาให้ด้วยนะคะใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ ตัวเลขจากเด็กตัวเลขจากความฝันนะคะ ถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่นะคะ มีเลขศูนย์ มีเลขแปด มีเลขศูนย์ และเลขหนึ่งนะคะ สำหรับชาววันพฤหัสนะคะ ต่อไปนะคะ มาดูชาววันศุกร์กันบ้างนะ มาดูนะคะ ชาววันศุกร์ชาววันศุกร์ Tower นะ Tower นะคะระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์นิดหนึ่งนะคะ วันนี้อาจจะมีเรื่องให้ต้องตกอกตกใจนะคะ สิ่งที่เรา คิดไม่ถึงหรือคาดไม่ถึงอาจจะเกิดขึ้นนะ แล้ว Tower นะคะ อาจจะมีเรื่องที่แบบเครื่องมือสื่อสาร เครื่องใช้สำนักงาน อาจจะมีเหตุให้ต้องพังให้ต้องซ่อมนะคะนะ เรียกว่าทำให้การงานในวันนี้อาจจะมีปัญหานะคะ ในเรื่องของตัวเลขเอกสารก็ต้องดูให้ดีดูให้รอบคอบนะคะ บางคนอาจจะต้องเคลียร์งานสะสางงานนำงานเก่าๆขึ้นมาแก้ไขใหม่ปรับปรุงนู่นนี่นั่นใหม่นะคะ ในช่วงนี้นะ แต่หนึ่งเหรียญขึ้นมานะคะหนึ่งเหรียญกับ Tower ใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับงานทุบตึกนะคะ งานก่อสร้าง งานรับเหมา งานขายประกันนะคะนะหรือว่างานค้าขายของมือสองนี้ถูกโฉลกกับดวงของตัวท่านนะคะ จะไม่ส่งผลนะคะ และหนึ่งเหรียญเนี่ยดวงดีดวงเฮงดวงปังนะอาจจะมีในเรื่องของทุกขลาภเข้ามา ได้เงินก้อนใหญ่นะคะ ใครที่รอเงินก้อนใหญ่อยู่จะได้รับข่าวดีนะคะ ใครที่รอเงินสักก้อนนึงเพื่อที่จะมาเคลียร์หนี้เคลียร์สินเพื่อที่จะมาทำนู่นทำนี่ทำนั่นนะคะ ก็เรียกว่าจะได้รับข่าวดีด้วยเช่นกันนะ The Sun เป็นไพ่ที่ดีนะคะนะจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ได้ทำสิ่งใหม่ๆนะคะ The Sun นะคะนะเรียกว่าให้คิดบวกสร้างพลังบวกนะคะ ที่ดีเอาไว้นะคะ The Sun นะคะ ถามถึงอะไรก็เรียกว่ามีความโชคดี ใครตกงานว่างงานมีโอกาสที่จะได้งานนะคะ หรือใครบางคนนะคะนะการงานช่วงนี้เหมือนที่บอกนะ ถ้าทำงานเกี่ยวข้องกับพวกงานรับเหมา งานก่อสร้างเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของการได้รับงานโครงการใหญ่ๆนะคะนะอาจจะมีในเรื่องของการต่อสัญญาการเซ็นสัญญากันเกิดขึ้นนะคะ ก็เรียกว่าไม่ได้ส่งผลเสียนะคะ แต่ใครที่มีงานประจำก็ดูแลในเรื่องของเอ่อเรียกว่างานนิดนึงนะคะ จะได้ไม่เกิดการงานเข้านะคะ ส่วนการเงินนะคะนะเรียกว่าการเงินนะคะ มีโชคก้อนใหญ่นะคะ มีความดวงดีมีความโชคดีการเงินเอาตัวรอดได้นะคะ ใครที่รอเงินก้อนใหญ่อยู่จะได้รับข่าวดีนะคะ แต่ก็เหมือนที่บอกจะมีในเรื่องของทุกขลาภนะ บางคนอาจจะแบบการเงินได้มาก้อนนึง อาจจะหมดไปกับการซ่อมแซมต่อเติมที่อยู่ที่อาศัยนะคะ ต่อเติมกิจการร้านค้านั่นเองนะคะถ้าในเรื่องของความรักนะคะ ความรักโดยภาพรวมแล้วเป็นความรักที่ดีนะคะนะ ใครที่มีปัญหากันไม่เข้าใจกันมีโอกาสที่จะกลับมาคืนดีกันนะคะ The Sun เนี่ยลูกหลานนะคะ ภายในบ้านจะนำพาข่าวดีมาให้ด้วยนะคะ ส่วนคนโสดนะคะ ชาววันศุกร์มีดวงของการได้พบรักนะคะนะเรียกว่าอาจจะพบรักพบคนถูกใจนั่นเองนะคะ หรืออาจจะมีในเรื่องของการได้รับของขวัญของฝากของมีค่าจากคู่ของจากคนรักนะคะ ถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะ ชาววันศุกร์นะระมัดระวังในเรื่องของสายตานะคะ บางคนอยู่กับหน้าจอคอมหรือว่า โทรศัพท์มือถือมากจนเกินไปนั่นเองนะคะ อาจจะมีปัญหาในเรื่องของสายตาความดันไมเกรนนะคะนะรวมถึงระมัดระวังในเรื่องของอาหารการกินด้วยนะ ท้องลำไส้นะคะนะท้องร่วงท้องเสียปวดท้องโรคกระเพาะกรดไหลย้อนนะคะนะเอ่อเรียกว่าบางคนอาจจะมีเรื่องของแก๊สนะคะนะในในในท้องมากจนเกินไปทานน้ำเยอะๆนะคะ วันนี้ชาววันศุกร์นะ บางคนต้องระมัดระวังในเรื่องของการเป็นร้อนในนะคะฝีหนองแผลผุพองอะไรพวกนี้ด้วยนะ บางคนน้ำเหลืองไม่ดีนะคะ ชาววันศุกร์นะ เพราะฉะนั้นดูแลในเรื่องของสุขภาพนิดหนึ่งนะคะ บทสรุปของไพ่นะคะ The Moon นะคะ The Moon ช่วงนี้นะทำงานกันแบบหามรุ่งหามค่ำกันเลยทีเดียวนะคะ บางคนทำงานเข้ากะกลางคืนนะคะ หรือไพ่ The Moon เนี่ยนะคะเรียกว่ามีความวิตกกังวลอยู่บ้างนะแต่กังวลในสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นยังมาไม่ถึงนะคะนะรวมถึงไพ่ The Moon อาจจะมีในเรื่องของการถูกนินทากันให้ร้ายการใส่ร้ายนะคะเพราะฉะนั้นเอ่อเรียกว่าชาววันศุกร์นะไพ่ The Sun นะเป็นเป็นไพ่ของการที่แบบมีชื่อเสียงโด่งดังเพราะฉะนั้นไม่แปลกนะคะถ้าจะมีคนที่เขาหมั่นไส้อิจฉาริษยาเราบ้างนะคะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดดีกว่านะคะนะอย่าไปใส่ใจนะคะนะกับคำพูดเล็กๆน้อยๆที่จะมาสร้างผลกระทบให้กับสภาวะจิตใจเรานะคะรวมถึงไพ่ The Moon เนี่ยชาววันศุกร์ใครที่กำลังอ้อนวอนขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่นะคะอย่ามัวแต่ขอนะต้องลงมือทำด้วยนะคะแล้วความสำเร็จจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนค่ะใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะตัวเลขจากบ้านเลขที่เก่าๆนะคะตัวเลขจากเด็กตัวเลขจากกุมารตัวเลขจากความฝันจะให้โชคนะคะแนะนำว่าชาววันศุกร์เช้ามาใส่บาตรทำบุญกรวดน้ำให้กับศัตรูหมู่มารเจ้ากรรมนายเวรก่อนนะคะก่อนการเสี่ยงโชคค่ะถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่นะคะมีเลขหกมีเลขหนึ่งมีเลขเก้าและเลขแปดนะคะสำหรับชาววันศุกร์นะคะ ต่อไปนะคะมาดูชาววันเสาร์กันบ้างนะคะมาดูนะชาววันเสาร์จะได้ไพ่อะไรนะคะชาววันเสาร์ห้าไม้เท้าห้าไม้เท้าเนี่ยเป็นไพ่ของการงานที่ค่อนข้างจะอีลุงตุงนางยุ่งวุ่นวายไปหมดนะคะการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมอาจจะมีบ้างปัญหาอุปสรรคมีข้อขัดแย้งกันมีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นนะคะก็เรียกว่าให้ค่อยๆพูดคุยกันนะคะค่อยๆไกล่เกลี่ยเคลียร์กันไปนะคะเพราะว่าการงานนะเรียกว่าการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนะคะนะน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าค่ะสิบไม้เท้านะคะงานเยอะจริงๆนะชาววันเสาร์นะคะต้องจัดการนะคะต้องเคลียร์นะคะในช่วงนี้บางคนอาจจะต้องหอบหิ้วงานกลับมาทำที่บ้านนะคะใครที่มีกิจการเป็นของตัวเองนี่ออเดอร์เยอะนะออเดอร์ปังกันเลยทีเดียวนะคะสามถ้วยนะคะความสุขความสำเร็จนะคะน่าจะเกิดขึ้นนะคะเหมือนที่บอกนะคะการงานวันนี้ค่อนข้างจะยุ่งวุ่นวายนะคะแต่ไม่ว่าจะทำอะไรนะคะต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนะคะแล้วความสำเร็จก็จะเกิดขึ้นนะคะชาววันเสาร์นะการเงินนะคะเรียกว่าชาววันเสาร์หาเก่งนะคะนะ การเงินหาเก่งกินเก่งทานเก่งค่าใช้จ่ายก็เยอะด้วยเช่นกันนะแต่ชาววันเสาร์นะคะเรียกว่าหนักเอาเบาสู้ทำทุกอย่างเลยเหมือนกันเพราะฉะนั้นเอาตัวรอดได้ค่ะส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยชาววันเสาร์ไม่ค่อยโดดเด่นนะเรียกว่าส่วนใหญ่จะโฟกัสไปในเรื่องของการงานการหาเงินความมั่นคงนะคะมากกว่าเพราะฉะนั้นความรักอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะแต่ก็โดยภาพรวมถ้าเป็นคนที่มีคู่เนี่ยยังเป็นความรักที่ดีอยู่นะคะส่วนคนโสดนะคะช่วงนี้จะโฟกัสไปในเรื่องของการงานการเรียนมากกว่าค่ะสุขภาพชาววันเสาร์นะคะเรียกว่าระมัดระวังในเรื่องของการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อน่องหน้าแข้งกล้ามเนื้ออักเสบด้วยนะคะบทสรุปของไพ่นะหนึ่งถ้วยยิ่งเครียดยิ่งกินนะคะอาหารขนมนมเนยอุดมสมบูรณ์กันเลยทีเดียวนะคะหนึ่งถ้วยเป็นไพ่ที่ดีนะคะจะได้รับข่าวดีจากทางไกลจะมีคนหยิบยื่นโอกาสที่ดีมาให้นะคะหนึ่งถ้วยเนี่ยจะมีรักดีๆเข้ามาด้วยนะสำหรับคนโสดนะคะสำหรับคนที่มีคู่นะคะมีดวงของการตั้งครรภ์กันให้กำเนิดนะคะมีสมาชิกใหม่เพิ่มนั่นเองนะคะ ชาววันเสาร์นะคะหมอฟ้าแนะนำให้ทำบุญเกี่ยวข้องกับน้ำน้ำดื่มน้ำปานะนะคะหรือว่าจะเป็นนมนะคะน้ำผลไม้อะไรพวกนี้ได้หมดนะคะ ถ้าใครที่เอ่อเรียกว่าตัวเลขจากหน้าไพ่นะคะ มีเลขห้า มีเลขศูนย์ มีเลขสาม และเลขหนึ่งนะคะสำหรับชาววันเสาร์นะคะ ถามว่าโชคลาภมีไหมชาววันเสาร์มีเหมือนกันพอได้ค่าขนมนะคะ ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับการอ่านดวงของคนทั้งเจ็ดวันนะคะ ฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ